ด้วยอำนาจแห่งอปายนธรรม กุศล กุศลที่ท่านทั้งหลายได้บำเพ็ญมาแล้วตั้งแต่ต้นตั้งแต่ถึงปัจจุบันก็ดี ที่อาตมาภาพได้บำเพ็ญมาแล้วตั้งแต่ต้นจนถึงปัจจุบันก็ดี ขอน้อม อานิสงส์ผลแห่งความดีที่เราทั้งหลายได้กระทำมาแล้วนั้นๆมาร่วมกันเป็นพลวปัจจัย อำนวยพรชัยมงคล เป็นพรปีใหม่ แบบไทยๆโบราณของเราแด่ท่านทั้งหลาย ให้เป็นประสบแต่ความสุขกายสบายใจ ท่านทั้งหลาย ประสงค์สิ่งหนึ่งใดสิ่งหนึ่งสิ่งใด ที่เป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรม ขอสิ่งนั้นจงเป็นผลสำลิดดังจิตประสงค์จงทุกประการเทอญ
ให้พรลูกหลานเป็นภาษาธรรมดานะครับ
อยากได้อะไรก็ขอให้ได้ อยากได้เงินก็ให้ได้ อยากได้มนุษย์สมบัติ ตายไปก็ว่าสวรรค์สมบัติ อันสุดท้ายคือนิพพานสมบัติ นิพพานะปัจจโยโหตุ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 
สาธุ
อันเร่งไปในอนาคตแล้วก็ที่ได้พบพระพุทธเจ้าอยู่พนะองค์ใดองค์หนึ่ง ที่มีพระพุทธเจ้าบังเกิดขึ้นบนโลกนี้เก้าพระองค์ ออกจากพระศรีอริยเมตไตรแล้วก็แม่นพระพุทธเจ้าพระนามว่ารามาพุทโธ องค์ต่อไปก็ธรรมราชา องค์ต่อไปก็ธรรมสามี อันหมวดเจ้านี่ที่เห็นพระพุทธเจ้าพระนามว่าสุมังคโลพระนะ องค์สุดท้าย
คือสิให้เกิดอีกหลายชาติแต่ครับหลวงปู่
อริยเมตไตรเขาเจ้าจองไว้หมดแล้วก็เลยบ่ได้เกิดท่านเพิ่น ให้ดีใจโลกเลยได้พบพระพุทธเจ้า องค์สุดท้ายอยู่ 60,000 ปี อริยเมตไตรโยนี่ 80,000 ปีนี่พุทธศาสนาเพิ่น นี่พุทธเจ้าเกิดปัจจุบันนี่80 ปี
โอ้ย
พระเจ้าฮ้อนไปแล้ว บอกกำลังถึงสายสิญจน์เลย ด่าโลดเลยเนาะ
ด่าโลดครับ เป็นลูกศิษย์เพิ่นล่ะครับ
ยะถาวาริวหาปูราปริปุเรนติ สาคลังเอวเมวะ อิโตทินังเปตานังอุปกัปปติจิตังปริตังตุมหัง ขิปเมสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโท ยะถามณีโชติโสยะถาปิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายิ โนจัตตโลธรรมาวารันติอายุ วันโนสุขังพลัง
สาธุ
อยากจะมีอันจะกินต้องรู้จักทำบุญทำทาน อยากจะมีบริวารอย่าแล้งน้ำใจ อยากจะมีที่พึ่งพาอาศัยต้องเป็นคนดี ถ้าอยากมั่งอยากมี ต้องขยัน ประหยัด ซื่อสัตย์ อดทน พึ่งตนเอง ต้องมองตัวให้ออก บอกตัวให้ได้ ใช้ตัวให้เป็น จะได้เห็นความสุขและความเจริญ
ฮะ
นั่งอยู่กับใคร
ไม่รู้
แล้วนี่มานั่งทำไม
ก็เรียกมาใหม่
ชื่ออะไรอ่ะ
ยายชื่ออะไรวะ ละเมียดประสิทธิกุลอายุ96
96แล้วเหรอใกล้แล้ว
ใกล้ลงแล้ว
สบายดีไหมช่วงนี้
สบายสิไม่ลำบากนอนแล้วก็กินกินแล้วก็นอน
แล้วนี่ไม่ได้เล่นสงกรานต์มากี่ปีแล้ว
โอ้ยหลายปี
หรอปีนี้เอาสักหน่อยไหม
ไม่เอาอ่ะ หนาว
อยากให้ลูกหลานมาหาไหมปีนี้
เอามาสิ อย่าลืมคนเฒ่าคนแก่ที่บ้านไปเคารพสักการะบูชาไว้มั่งอารดน้ำดำหัวไว้
หายายแล้วต้องเอาอะไรมาไหม
สุดแล้วแต่
ระหว่างก๋วยเตี๋ยวกับเงิน1,000เอาอะไร
เอาเงินเอาเงินเอาเงิน สงกรานต์นี้เดินทางปลอดภัยเมาอย่าขับหลับไม่ต้องไปรวยรวยถูกหวยทุกคนถูกแล้วอย่ามาลืมยาย อีก10 ปีไหมยายอวยพรใหม่ กูจะรอดแล้ว กูจะรอดไปอีก10 ปีอ่ะ ฝากรายการ อะไรอ่ะ สามเณรสุปัญญาด้วยนะคะ รักนะจุ๊บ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 
สุขสันต์วันสงกรานต์ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขเดินทางใกล้ไกลปลอดภัยทั้งไปแล้วกลับพบเจอแต่สิ่งที่ดีทำมารักษาคุณพระคุ้มครองสาธุครับ สงกรานต์นี้ขอพยายามมีส่งยังเป็นแซ่บยังบอยเธอไม่รักเธอคนต้องคอยส่งยังเป็นแซ่บยังบอยเธอไม่รักเธอคนต้องคอย